นายกรัฐมนตรีมาเลเซียลาออกจากตำแหน่งเมื่อวันจันทร์ใช่ไหมล่าสุดกษัตริย์มาเลเซียเรียกประชุมแล้วค่ะเพื่อจะสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ากษัตริย์มาเลเซียกำลังมองหาผู้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของประเทศหลังจากที่นายกคนเก่าก็คือท่านเนี่ยเพิ่งยื่นจดหมายลาออกไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเพื่อหวังว่านายกคนใหม่จะเข้ามาบริหารประเทศให้เดินหน้าไปและจัดการให้ประเทศผ่านพ้นวิกฤตต่างๆไปได้ สมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านอับดุลเลาะห์อาหมัดชามีคำสั่งให้เรียกผู้นำพรรคการเมืองทั้ง6พรรค พร้อมทั้งพรรคฝ่ายค้านด้วยมารวมตัวกันค่ะและเข้าเฝ้าพระองค์เมื่อวานนี้รวมถึงขอให้สมาชิกรัฐสภาทั้ง222คนร่วมเสนอชื่อคนที่อยากให้ขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของมาเลเซียด้วย หลังจากมูยิดดินยัสซินอดีตนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและคณะทำงานทุกคนได้ทูลเกล้าถวายหนังสือเมื่อวันจันทร์เพื่อขอลาออกจากตำแหน่งแต่เขาก็ยังอยู่ในตำแหน่งนะคะรักษาการต่อไปจนกว่าจะมีการแต่งตั้งนายกคนใหม่ ซึ่งจะสิ้นสุดวาระในการดำรงตำแหน่งที่17เดือนค่ะ คือนายกคนใหม่เนี่ยถ้ามีการคัดเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งได้อีก17เดือนค่ะและถือเป็นนายกที่อยู่ในตำแหน่งที่สั้นที่สุดในประวัติศาสตร์ของมาเลเซียด้วยค่ะ รอยเตอร์รายงานอีกว่าสมเด็จพระราชาธิบดีซึ่งเป็นประมุขของประเทศเชิงสัญลักษณ์แต่ก็เป็นผู้มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญในการเลือกแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีซึ่งมาจากการเลือกตั้งได้ปัจจุบันนี้นะคะยังให้อดีตนายกนั้นตำแหน่ง อดีตนายกยังรักษาการอยู่ค่ะและยังไม่สมควรจะจัดการเลือกตั้งตอนนี้เพราะว่ายังมีการระบาดหนักก็คือว่าอายุสภาเนี่ยเหลืออีก17เดือนก็เลือกนายกคนใหม่เพราะว่าตอนนี้ยังมีการระบาดของโควิดก็ยังไม่จัดการเลือกตั้งใหม่ค่ะคุณนศค่ะ